วันนี้เราไปเที่ยวชมสวนฝรั่งหรือว่าสวนหมากสีดากันนะทุกท่าน ซึ่งสวนหมากสีดาหรือว่าสวนฝรั่งสวนนี้ พิกัดอยู่ที่บ้านคันไดใหญ่ตำบลคันไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพิกัดอบต.คันไดใหญ่นั่นเองนะอยู่ติดกันกับอบต.เลยนะซึ่งก็เป็นสวนฝรั่งนานาพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะอ่าตรงนี้ที่เราได้เห็นวันนี้มีโอกาสผ่านมาก็เลยอ่าขออนุญาตทำการแวะลงมาทำการถ่ายทำคลิปนะเผื่อใครอยากจะมาเยี่ยมชมนะสวนหมากสีดาหรือว่าสวนฝรั่งแปลงนี้นะอ่าตรงนี้ตอนนี้เราเดินอยู่รอบนอกเรายังไม่ได้เดินเข้าไปตรงกลางสวนนะเราเดินอยู่รอบนอก อ่าซึ่งก็มีสายพันธุ์ต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะส่วนหนึ่งผลผลิตเขาก็ต้องห่อหุ้มไว้แบบนี้เราก็ไม่กล้าที่จะไปแกะนะเพราะว่าถ้าไปแกะแล้วแมลงมันจะเข้าไปเจาะมันจะทำให้ผล มันเสียหายนั่นเองนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่องสาระดีไม่ค่อยมีก็เพื่อนๆพี่น้องหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผมอยู่บ้างพอสมควรนะโดยปกติเราจะอยู่ในงานซ่อมของอ่ารถมอไซค์นะครับชื่อช่องจะเป็นชื่อ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็มีผู้ติดตามหลักแสนซับกันเลยทีเดียววันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาทำเรื่องไลฟ์สไตล์นะชีวิตการใช้ชีวิตไปวันๆนะบางครั้งบางทีมันก็อาจจะมีอาชีพให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี มีความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ไปในตัวด้วยก็แล้วกันมีทั้งความฮาความม่วนความสนุกสนานนะที่จะเข้ามาในช่องของเราช่องใหม่นี้ นะทีนี้วันนี้เราก็มาดูฝรั่งกันนี่แหละนะเคยเห็นบอบักซีดาบักซีดาบักซีดาแหล่พี่น้อง เอฟ ซี นี่นะครับวันนี้เรามาเที่ยวสวนฝรั่งนะก็สวนนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับสวนนี้ใหญ่พอสมควรนะซึ่งอ่าช่วงนี้นะมันก็อยู่ในช่วงหน้าหนาวอ่าดินมันเริ่มแห้งนะสีสัน อ่ามันก็เลยไม่ค่อยจะสดชื่นสักเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาตามสภาวะอากาศสิ่งแวดล้อมของโลกเรานะอันนี้ก็เป็นฝรั่งนะ จำไม่ได้ว่าชื่อพันธุ์อะไร ทีนี้ฝรั่งพวกนี้นะเขาก็จะ ทำการขายด้วยแหละนะห่อไว้ตรงนี้รอลูกมันโตแล้วเขาก็จะทำการขายอีกส่วนหนึ่งนะที่สวนแห่งนี้ที่แปลงแห่งนี้เขาก็จะทำการจำหน่ายต้นพันธุ์ด้วย นะซึ่งต้นพันธุ์ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ มีทีมงานคอยจัดส่งแพ็คของ เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าทางออนไลน์หรือใครอยากจะเข้ามาเที่ยว อ่ามาซื้อที่สวนก็ได้นะมาซื้อที่สวนก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ยังให้ดูไม่หมดนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของต้นพันธุ์ ขนาดเล็กที่เขากำลังเพาะพันธุ์ทำการตัดตอนกิ่งอ่าตัดต่อกิ่งเสียบยอดอะไรก็ว่ากันไปตามเทคนิคของเขานะอันนี้เราก็อ่าอยู่รอบนอกเราไม่ได้เข้าไปตรงกลางนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปตรงกลางอาจจะไปทำให้กิ่งพันธุ์เขาหักได้เราก็อ่ามาแอบถ่ายอยู่รอบนอกก็แล้วกันนะเราก็จะไม่เข้าไปยุ่งตรงกลางเราไม่เข้าไปลึกมากนักนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ก็อ่าย้อนแสงสักนิดนึงสีสันมันก็เลยไม่สดใส แล้วก็ ต้องเข้าใจด้วยว่าฝรั่งตัวนี้ใบมันเป็นสีม่วง นะผลเป็นสีม่วงเนื้อเป็นสีม่วงนะครับทุกท่านนะก็นี่เลยนะตามคลิปที่ทุกท่านได้เห็นวันนี้นะอันนี้ เราก็มาแอบถ่ายอ่าอยู่บริเวณรอบนอกอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมอ่า จุดที่เขาทำการแพ็คของ อ่าแพ็คต้นกล้าเตรียมที่จะจัดส่งหรือว่าจำหน่ายให้กับลูกค้า รวมไปจนถึง อ่าพื้นที่สต็อกต้นไม้ต้นพันธุ์ของฝรั่งต้นพันธุ์ของบักซีดานี่แหละนะนี่ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่กำลังเตรียมทำการจัดส่ง นี่แหละก็อ่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะเป็นอีกหนึ่งอาชีพได้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะศึกษาเรื่องของการปลูกฝรั่งการทำฝรั่งนะอ่าเดี๋ยว ให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะเข้ามาที่ อ่าบ้านคันไดใหญ่ตำบลคันไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรบริเวณด้านข้างอบต.นั่นเองนะครับนี่นะ ตรงนี้เขากำลังทำการแพ็คของเพื่อที่จะทำการตัดจัดส่งนะ อ่าคนที่เขาคัดก็คัดต้นพันธุ์ไปนะ อ่าคนที่แพ็คก็แพ็คไปอ่าตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะชำโรงอบโรง อ่าบ่มในการเสียบยอดของเขานะเขาก็จะมีโรงบ่มอ่าโดยเฉพาะโดยปกติเขาจะไม่ให้เราเข้ามาณจุดจุดนี้นะเพราะว่าอ่าตัวของเราอาจจะนำพาเชื้อโรคเข้ามาภายในห้องบ่มห้อง อ่าอบก็ได้นะอันนี้เราขออนุญาตเขาเข้ามาทำการ อ่าถ่ายทำนะครับทุกท่านนี่นะ เห็นไหมต้นพันธุ์ อ่าก็จะประมาณนี้นะเขามีต้นพันธุ์ไว้รอจำหน่ายให้เราเยอะแยะมากมายกันเลยหลากหลายสายพันธุ์นะทั้งที่อ่าต่อกิ่งให้แล้วนะพร้อมที่จะปลูกรวมไปจนถึง อ่าต้นเล็กๆที่ปลูกได้แล้วปลูกปุ๊บอ่าได้กินลูกปั๊บก็มีเหมือนกันนะอันนี้ เราก็อ่ามาถือโอกาสทำการถ่ายทำนะเมื่อเราผ่านมาพบมาเจอเราก็เอ่อ นี่แหละนะก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็อ่ะเรามาดูกันนะครับนี่ต้นพันธุ์ที่เขากำลังจะเตรียมเตรียมจัดส่งนะทีนี้เราก็จะดูบริเวณโดยรอบนะนี่ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับพื้นที่นี่ไม่ต่ำกว่าห้าไร่อย่างแน่นอนนะมีพุทราด้วยพุทรากางมุ้งไว้อย่างดีกันแมลงเลยนะอันนี้เราอยู่ในโรง อบนะสำหรับพันธุ์ที่เขากำลังตัดต่อเขาก็จะมีการอบด้วยนะใครอยากจะปลูกฝรั่งปลูกบักสีดานะก็มาได้ที่นี่เขาจะมีทีมงานช่วยแนะนำในขั้นตอนของการปลูกหรือว่าใครอยากจะทำเป็นไร่สองไร่อย่างนี้เขาก็จะมีทีมงานไปปลูกให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะมีทีมงานไปคอยให้คำแนะนำมีทีมงานติดตามผลหลังจากการปลูกด้วยนะครับเราก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่นี่ในส่วนของเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่าในคำอธิบายนะเราไม่สามารถเผยแพร่ออกไปได้เพราะว่ามันจะผิดกฎชุมชนนั่นเองนะก็ พิกัดนะ บ้านขั้นใหญ่ตำบลขั้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรบริเวณอบต.ขั้นใดใหญ่นะครับเพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้นะ